สวัสดีครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง KNOW Name ครับ วันนี้ใครที่หา Benz สองหนึ่งสอง ไมล์น้อย มือเดียวประวัติศูนย์ อย่าพลาดครับ พลาดไม่ได้เลย จองให้ทันนะครับ วันนี้ดุ๊กมากับ E สองร้อย cgi ปี สองพันสิบ เลขไมล์แสนเดียว รถมือเดียว ประวัติศูนย์ทุกระยะ สภาพสวยมากๆ ราคาแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน จองให้ทันนะครับผม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ ครับผมก็มาเริ่มกันที่ห้องเครื่องเช่นเคยครับ อ่ะขอเปิดก่อนนะฮะ นี่ประวัติสวยๆน็อตเดิมไม่ขยับนะครับ คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เกียร์ออโต้ ห้า สปีดนะฮะอ่ะให้ดู สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะครับ นี่ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่ นะครับ อย่างที่ทุกบอกนะ รถมือเดียวประวัติสวยๆ ใครหาอยู่นี่รีบเลย นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของคันนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ โดยเฉลี่ยนะ สิบสองถึงสิบสาม โลลิตร ออกต่างจังหวัดก็มี สิบห้า เงียบ อัตราเร่งดีนะครับผม แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ เพราะเป็นเบนซ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นรอบคันกันครับผม ครับผม ดูห้องเครื่องไปแล้ว คราวนี้ก็มาดูรายละเอียดรอบคันกัน สวยๆ เนียบๆ นะครับผม อ่ะให้ดูโคมไฟหน้า เขาเป็นรุ่นที่ถัดจาก สองหนึ่งหนึ่ง เนาะ ที่เป็นสีตากลมๆ เขาก็เลยยังเป็นสีตาอยู่ แต่ทำเป็นแบบให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์รอบคัน มีไฟตัดหมอกให้ ไฟหน้าออโต้นะครับ แล้วก็กระจังหน้า รุ่นนี้เป็นดาวลอยนะฮะ เป็น Elegance กระจังหน้าโครเมียมยังแทบจะไม่มีรอยเลยอ่ะ เอี่ยมจริงๆ ไมล์แท้ด้วย แสนเดียวนะครับ หน้าล้อเดิมนะครับ มากับล้อขอบ สิบเจ็ด ยางได้ยางปี สิบเก้า นะ ก็ยังใช้ได้อีก สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า แสงมันจ้านิดนึงนะครับ ขอปรับโฟกัสให้ก่อน โอเค ด้านข้างก็จะพบกับ Badge Blue Efficiency เดิมๆ ยังอยู่ให้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกข้างเรียบร้อยแล้ว สภาพสีสวยมากๆ แล้วก็ เคลือบแก้วให้แล้วนะครับ คันนี้เอี่ยมๆเลย ไฟท้ายทรงยอดฮิต ไฟท้ายทรงนี้นี่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย รถญี่ปุ่นเนี่ยทำโคมไฟแต่งแบบนี้มาเยอะมากๆนะครับ เป็น Badge E สองร้อย นะครับ แล้วก็ ด้านขวา ก็จะเป็น ซี จี ไอ นะครับ ก็ ซี จี ไอ มันบ่งบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน ถ้า ซี ดี ไอ ก็เป็นเครื่องดีเซลนะครับ มาดูช่องเก็บของกัน นี่นะครับตัวถัง สวยๆนะครับ ที่เก็บของก็ยังไม่มีรอยเลยนะฮะ นี่ครับยางอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับ สภาพรถสวยมากๆนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับผม คันนี้ก็ไม่ได้เป็น smart key ยังต้องกดกุญแจผ่านรีโมทอยู่นะดูก็เลยเปิดประตูเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับการตกแต่งหนังสีเทาอ่อนพร้อมกับลายไม้นะครับ สะอาดสะอาดสบายตานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Memory บอกครับล็อกรถปลดล็อก ปุ่มปรับกระจกต่างๆนะครับผมแล้วก็ ด้านล่างก็เป็นตามสไตล์เบนซ์นะครับผมเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูภายในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟนะครับผม ตัดหมอกหน้า fog lamp นะฮะ ไฟ parking ไฟหรี่ไฟ auto แล้วก็ไฟใหญ่นะครับตรงนี้เป็นปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับปรับระนาบนะฮะ นี่ก็จะเป็นปลดเบรกมือนะครับ parking brake ก็ใช้เท้าซ้ายนะครับผมก็อยู่ ด้านล่างตรงนี้นะฮะ โอเค นะครับนี่ดูสภาพภายในโดยรวมนะเดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถกันนะครับกรุงเทพกลับมาสี่สิบองศาอีกแล้วครับผมครับกุญแจเป็นทรงน้ำเต้านะครับอ่าอันนี้เป็นแบบเสียบๆก็เสียบตรงข้างตรง พวงมาลัยเห็นไหมฮะเลื่อนรถไฟฟ้า เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผม ไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยสภาพดีมากๆนะฮะเลขไมล์นี่แสนกับสองพัน ไม่น้อยนะ รถปีหนึ่งศูนย์ไม่แสนเดียวเนี่ยตกวิ่งปีละหมื่นเองนะครับ ใช้งานน้อยมากๆเจ้าของดูแลดีมากๆเนาะ โอเคด้วยความที่ว่าเป็นรุ่น Elegance นี่พวงมาลัยเขาก็จะเป็นสี่ก้านแบบนี้นะครับผมด้านซ้ายก็เป็นปุ่มฟังก์ชันเกี่ยวกับเมนูต่างๆด้านขวาก็ เกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์เพิ่มลดเสียงนะครับ voice command แล้วตรงนี้เป็น cruise control นะครับบวกกับอ่ะการไฟเลี้ยวอยู่นี่ คันเกียร์ยังอยู่ที่เดิมนะครับคันนี้ได้ออโต้ห้า speed เนาะอย่างที่ลูกบอกไปตอนแรก ข้อดีของออโต้ห้า speed คือมัน service ถูกมาก นะครับ ช่างดูแลง่ายมากอันนี้คือข้อดีของเขาจอ command ก็ยังใสๆนะครับนี่ ช่องแอร์นะฮะนี่เป็นปุ่ม traction ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะเนาะเดี๋ยวไม่ต้องไปปิดระบบให้มันทำงานไว้ดีละปลอดภัย นะครับ แอร์ดิจิตอลสองโซนนะครับปุ่มม่านไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะเซนเซอร์ในส่วนของรถพนักพิงศีรษะเบาะหลังนะครับ กดให้อากาศหมุนวนภายในรถก่อนร้อนมากๆนะครับ ถัดมาตรงเกียร์นี่ก็จะเป็นโหมดนะครับผมสปอร์ต กับ comfort นะครับ ผมปรับเข้ามาเดี๋ยวช่องเก็บของกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สภาพทุกอย่าง ใช้คำว่า perfect ถ้านับปีแล้วก็นับราคานะครับ นี่เลย ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนะฮะ สภาพเบาะ สวยๆนะครับ กระจกมองหลังกระจกมองข้างตัดแสงอัตโนมัตินะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ดีสมบูรณ์ดูเฟสหน้าซิ่ง คู่มือก็ยังอยู่ครบนะครับ สวยมากจริงๆคันนี้นะครับใช้คำว่าเป็น สองหนึ่งสองที่สภาพดีมากๆเดี๋ยวไปลองไปนั่งข้างหลังกันครับครับผมดูก็มานั่งข้างหลังกันแล้วข้างหลังดูรายละเอียดกันนี่มีช่องแอร์หลังให้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นกระจายไม่ทั่วถึง นะฮะ ช่องเก็บเอกสารนะครับอย่างยืดก็ยังโอเคนะฮะ แล้วก็ คราวนี้นี่ที่วางขาด้วยความที่เป็น ซีดานขนาดกลางนะครับของเบนซ์ไม่ต้องห่วงว่าจะนั่งไม่สบายไม่ต้องห่วงว่า เข่าจะชนถ้าสมมติเป็นคนขับไซส์ปกตินะไซส์ปกติไม่ใช่แบบร้อยเก้าสิบนะฮะ เนี่ยเหลือตั้งเกือบยี่สิบเซนนะเข่ากับเบาะหน้านะครับ มีม่านข้างให้นะครับ ก็ช่วยบังแดดแล้วก็เพิ่มความ private นะยกขึ้นมาเกี่ยวแบบนี้ นะฮะ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ตรงนี้นะครับ ให้ดูสภาพเบาะก่อนนะครับผม มีจุดยึดเบาะเด็กสองที่นะครับอ่า ไอโซฟิกสองที่เนาะ ที่วางแขน ตามสไตล์เบนซ์เขาเลยเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องกดตรงนี้ก่อน เป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะ สวยๆนะครับ รถเนียบมากๆเนียบจริงๆใครหาอยู่เนี่ยอย่างที่ลูกบอกให้รีบเลยราคานี้ มีมาไม่บ่อย นะครับราคานี้มีมาไม่บ่อย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะฮะแล้วได้สภาพนี้ไมล์แบบนี้ประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า มันเหมาะกับใครบ้างครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดความสวยงามนะครับสภาพความสมบูรณ์ของเจ้า อี สองร้อย คันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะปีหนึ่งศูนย์ไมล์แสนกับนิดนึงแสนกับ สองพัน รถมือเดียวมันสำคัญที่มือเดียวแล้วก็ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนี่แหละใครที่ได้ไปใช้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างบ้านไหนที่อยากได้รถยุโรปในราคาที่เจ้าเนี่ยราคาเท่า City รุ่นท็อปอะโดยประมาณนะครับเติมจาก City รุ่นท็อปอีกนิดเดียวเองได้เบนซ์นั่งได้อ่ะครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางอ่ะได้นั่งได้สี่คนแบบสบายๆนะครับความปลอดภัยแบบยุโรปการดูแลง่ายๆทนๆแบบเบนซ์คันนี้ตอบโจทย์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ตามช่องทางที่เราได้ลงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code หรือว่าแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาน้องเบียร์น้องแจมรอรับสายอยู่ สำหรับสมาชิก KNOW Name ต่างจังหวัดถ้าชอบจริงๆ โอนมัดจำก่อนได้แล้วก็นัดวันดูรถกันรถจะได้ไม่หลุดนะครับหลายๆบ้านก็ทำแบบนี้คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์นคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KNOW Name กันนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนะครับรถที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับดุ๊กขอตัวแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ